ทีนี้ ย้อนกลับไปถ้าสมมุติว่าพี่พูดว่าวิศวะมันก็จะไปอีกทางเลยถูกไหมเพราะวิศวะก็จะไม่มีก้อนยุบยิบยุบยิบอย่างเงี้ยเหลือแล้วอ่ะมันจะเหลือแค่ฟิสิกส์กับเลขแบบตรงๆแล้วความหนักเลย นะเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องตัดสินใจตัวเองดีว่าน้องจะไปเดินทางไหนเพราะว่าถ้าน้องมาเดินทางแพทย์มันจะมีก้อนยุบยิบยุบยิบให้น้องเสียเวลาในการเตรียมตัวเยอะมาก ใครวิศวะก็จะมีก้อนหนึ่งแต่มันไม่เสียเวลามากแต่มันจะตรง point ไปเลยส่วนสายศิลป์สายศิลป์ในความเห็นพี่เช่น พวกนิติ ถูกไหมนิติ นิเทศอะไรเงี้ยมันจะเป็นอีกทางเลยที่น้องดูภาษาอังกฤษไปดูภาษาดูอะไรไปมันก็จะเป็นสิ่งคำนวณไปอะไรไปซึ่งมันจะแยกไปอีกทางหนึ่งเราต้องถามตัวเองให้ชัดว่าเราจะเดินทางไหนนะคะทีนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ค่อนข้างโชคดีเพราะไม่มีตัวเลือกในชีวิตเยอะมาก เพราะอะไรเพราะว่าถ้าดูอะโควิดมาโครมเดียวเนี่ยเนาะ คณะอื่นนอกคณะแพทย์มันตกงานหมดเลยอะ วันนี้วิศวะจบมาก็ตกงาน บัญชีจบมาก็ตกงานนิติจบมาก็ตกงานทุกคณะตกงานหมด คณะที่รอดก็คือคนที่เขียนโปรแกรม เหลือคนเขียนโปรแกรมรอดนะกับประเภทสองคือพวกแพทย์ที่รอดนอกนั้นคือตกงานหมดนะคะ เพราะเหตุผลก็คือตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเรามัน shutdown ถูกไหมระบบการบงการบินอะไรก็ไม่ได้ละวิศวะก็ไม่มีก่อสร้างก็ไม่เหลือแล้วถูกไหมก็เหลือเดียวคือสิ่งที่จำเป็นคือปัจจัยสี่ปัจจัยสี่คือบ้าน เอาง่ายมีอะไรบ้างนะปัจจัยสี่มีอาหาร อะไรนะที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มเสื้อเครื่องนุ่มห่มถูกไหมแล้วก็ยารักษาโรคเสื้อผ้าตัดไปเลยน้องไม่มีสิทธิ์ออกไปทำอะไรได้เพราะว่าเสื้อผ้าไม่ใช่เครื่องจักรทำ บ้านเนี่ยที่อยู่อาศัยก็เป็นไง ก็สร้างแล้วอยู่ได้นานถูกป่ะงั้น oversupply ไปแล้วงั้นสองอย่างเนี้ยโควิดมาน้องแทบจะไม่มีงานทำสองคนนี้เหลือละก็เหลือเดียวคืออาหารกับยารักษาโรคอาหารอาหารเนี่ยก็อีกอาชีพที่ยังรอดได้ก็พ่อครัว นั้นหลายคนตอนนี้จบมาก็กลายเป็นเชฟกันหมดทำชีสเค้กหน้าไหม้ทำขนมทำ สังเกตไหมมันจะใน Facebook จะมีคนขายขนมเยอะมากขายอาหารเยอะมากถูกไหมผันตัวพ่อค้าเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ยังเหลืออยู่ไงการอย่างนึงคือยารักษาโรคก็คือแพทย์อ่ะมาถึงรอดเป็นแพทย์ นะคะ ทีนี้พี่บอกก่อนแพทย์เนี่ยเลนส์ที่มันมีคือแพทย์ทันตะสัตวะแล้วก็เภสัชรวมอยู่ด้วยกัน ในสี่อย่างเนี้ยมีข้อดีข้อเสียต่างกันต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน เอาตัวที่ตัวล่างสุดของตารางก่อนก็คือเภสัชนะคะเภสัชเนี่ยสำหรับน้องหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เป็น option ที่ใช้ได้นะข้อดีของเภสัชคืออย่างนี้ รายได้พอประมาณ รายได้พอพอประมาณรายได้พอๆกับวิศวะ แต่ว่าข้อดีของมันคือ scope งานชัด น้องจะอยู่เฝ้าร้านอะเป็นกะนึกออกปะคืออยู่เป็นเวรเป็นกะเช่นกะเช้ากะดึกมีชีวิตที่มีกรอบที่ชัดเจนว่าอยากเข้ากี่โมงและเลิกงานกี่โมง มีชีวิตเหมือนพนักงานออฟฟิศ เงินเดือนประมาณวิศวะประมาณ สามสี่ หมื่น ห้าหมื่นเงี้ยสบายๆได้นี่คือเภสัชเรียนไม่หนักมากคะแนนไม่สูงมากนะคะ ทีนี้ถ้าจะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะมันก็จะเป็นสัตวะทันตะแล้วก็แพทย์นะคะสัตวะเนี่ย มีน้องหลายคนบอกว่าสัตวะดีไหมพี่พี่บอกเลยนะสำหรับประเทศไทยนะสัตวะเนี่ยถ้าน้องอยากรวยอ่ะ น้องมีหัวการค้าน้องต้องเป็นสัตวแพทย์สัตวแพทย์มีโอกาสรวยเพราะสัตวแพทย์มีโอกาสทำฟาร์มปศุสัตว์ เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู ขาย อันเนี้ยรวยจริง จริงๆ เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูขายเนี่ยอันนี้รวยจริงบอกเลยนะคะ หลายคนว่าสัตวะมีโอกาสรวยนะมีโอกาสถ้าอยากรวยต้องเป็นสัตวะ แต่ว่าแน่นอนมันต้องเป็นคนที่มีหัวธุรกิจด้วย แต่ถ้าไม่มีหัวธุรกิจอ่ะก็ shift มาเป็นทันตะกับแพทย์ ทันตะกับแพทย์ต่างกันอย่างนี้ ทันตะจะเป็นหมอที่มี scope งานชัดก็คือแปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น เป็นงานเน้นงานฝีมือคืองานฟันนะงานฟันคือน้องต้องรู้จักการกรอฟันขึ้นฟันปลอมอ่ะแล้วก็ทำงานไม่ emergency เพราะฉะนั้นชีวิตของทันตะเนี่ยจะมีข้อดีคือน้องจะมี work life balance ที่ดี ทันตะน้องไม่จำเป็นต้องอดหลับอดนอน ไม่จำเป็นต้องอ่าสงกรานต์ไม่ต้องเป็นตัวคนไข้สงกรานต์น้องได้หยุดไปเที่ยวครอบครัว ตอนเย็นได้ว่างเข้าฟิตเนส เช้าไม่ต้องตื่นเช้ามากนะฮะงั้นงานทันตะค่อนข้างดี รายได้เนี่ยทันตะจะแกว่งอยู่ประมาณสักแสนถึงสามแสนแล้วแต่ว่าน้องอยู่รัฐหรือหรือรัฐหรือเอกชนนะคะแต่เพดานทันตะจะมาแค่สามเนี่ยไม่ได้เกินจากนี้นะคะแต่ถ้าเป็นแพทย์เนี่ยนะคะชีวิตจะแลกมาก่อนทันตะคืองานจะหนักขึ้น มีน้องถามว่างานหมอหนักขนาดไหนนะคะทุกวันนี้น้องเข้าเรียนกี่โมงแปดโมงฮะแปดโมงครึ่งใช่ไหมเลิกกี่โมงสี่โมงครึ่งนะคะตอนเรียนหมอเนี่ยสิ่งที่บอกเลยนะเป้าหมายสุดท้ายของงานหมอเนี่ยนะคะหมอโรงพยาบาลรัฐส่วนใหญ่จะเริ่มทำงานแต่เจ็ดโมงเช้าเข้างานนะเจ็ดโมงเช้านะคะแล้วเลิกเนี่ยประมาณห้าโมงและทุกๆสามวันเนี่ยนะคะจะมีการอยู่เวรนอกรอบของเช้าคืนนั้น คือ standby ดูคนไข้ตอนกลางคืน ในบางที่งานจะหนักมากคือไม่ได้นั่งเลยพูดง่ายคือน้องทำงานแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะแล้วก็ลากไปจนถึงเจ็ดโมงเช้าอีกวันแล้วก็เริ่มงานของอีกวันหนึ่งแล้วก็ออกห้าโมงเย็นไปนอนซึ่งจะเกิดใน loop อย่างเงี้ยประมาณสามวันครั้งสี่วันครั้งฉะนั้นงานหมอเนี่ยจะเป็นอาชีพที่หนักอาชีพที่ load กว่านะคะแต่ว่าอาชีพหมอเนี่ยมันก็มีข้อแลกเปลี่ยนก็คือแลกเปลี่ยนมาด้วยเงินค่าตอบแทนที่สูงกว่านะคะหมอเนี่ยสตาร์ทต่ำๆในโรงพยาบาลรัฐเลยนะเริ่มเข้าทำงานปุ๊บเนี่ยน้องต้องมีเงินเดือนอย่างน้อยปัจจุบันเนี่ยรุ่นเนี้ยนะจบมาเนี่ยคือต้องเงินเดือนห้าหมื่นห้าเป็นอย่างน้อย แต่แน่นอนมีสามวันน้องอดหลับอดนอนถูกปะเข้างานเช้าเจ็ดโมงเงี้ยแต่เงินเดือนห้าหมื่นห้าแน่นอน นี่คือการันตีที่หมอเขาเซ็ตให้นี่คือรัฐบาลนะเภสัชทันตะได้มาสี่หมื่นแต่หมอได้ห้าหมื่นห้าเลยสตาร์ทให้ห้าหมื่นห้าเลย แล้วน้องเอกชนเนี่ยขั้นต่ำการันตีต้องแสนหนึ่งเป็นอย่างน้อยไม่ยังไม่ต้องเรียนเฉพาะทางคือจบหกปีได้แสนหนึ่งเป็นอย่างน้อย ถ้าจบเฉพาะทางแล้วนะคะ ปีพอเรียนต่อทางอีกสามปีเนี่ยจะการันตีขั้นต่ำประมาณสองแสนถึงสามแสนแล้วน้องเป็นคนที่มี communication skill ที่ดีคือสื่อสารคนไข้ดีอ่ะคนไข้ติดอ่ะน้องสามารถไต่เงินเดือนได้ถึงประมาณล้านหนึ่งได้ อันนี้คือความจริงของอาชีพหมอนะก็เป็นข้อดีของอาชีพหมอคือเพดานค่อนข้างกว้างแต่แต่แน่นอนถ้าไปเทียบนักธุรกิจ สมมติเป็นนักธุรกิจเงี้ยนักธุรกิจรายได้ต้องดีกว่าหมออยู่ถูกไหมเพราะนักธุรกิจบางครั้งไม่ต้องทำงานก็รวยได้ถูกปะเพราะมันอาศัยทุนเป็นฐานถูกไหม นะเงินเดือนหมอเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนที่ถ้าสมมติน้องไม่มีธุรกิจ น้องอยากให้อาชีพเป็นอาชีพโดยติดกับตัวเราแต่แน่นอนก็เป็น labor นะ labor คือก็ต้องออกแรงได้เงินถ้าไม่อย่างพี่ไม่ตกให้ก็ไม่ได้เงินถูกไหมก็เหมือนครูกวดวิชาต้องสอนถึงได้เงินไม่สอนก็ไม่ได้เงินโอเคไหม นะยกเว้นแต่เป็นครู on demand เนี่ยจะมี on anywhere ถูกป่ะมีออนไลน์มีเทปอัดเทปครูกวดวิชาที่มีทุนก็จะมีเปิดอัดเทปอัดเทปก็ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ว่า มันก็เป็น moment อย่างแต่หมอไม่ได้หมอคือถ้าอยากได้เงินก็ต้องตรวจคนไข้ก็ต้องทำงานต้องตื่นมาทำงาน นะฮะแต่รายได้มันก็มี cap เหมือนกันมันก็ไม่ cap มันก็ดีอ่ะประมาณล้านหนึ่งอาจารย์พี่อ่ะเป็นหมอสู ทำงานทั้งวันเลยนะทำงานหนักมากเงินเดือนประมาณล้านหนึ่ง เงินเดือนประมาณล้านหนึ่ง ก็ก็โอเคนะล้านหนึ่งอาจารย์เยือน ก็สิบสองล้านต่อปีอ่ะ อืมก็เยอะอ่ะ ก็ถือว่าล้านหนึ่งนะคะปัจจุบันน่าจะสองล้านแล้วมั้ง อืมอย่างเงี้ยเนี่ยรายได้หมอก็ถ้าน้องตั้งใจเรียนก็ได้อยู่นะคะอ่ะก็เป็นอาชีพที่ดีอ่ะ ถ้ามองในยุคของโควิดเงี้ย มันก็ เป็นอาชีพที่ยังรอดอยู่และอีกข้อดีอย่างหนึ่งอาชีพหมอที่เป็นอาชีพอื่นสู้ไม่ได้ก็คืออย่างนี้ มันไม่มีคนต่างชาติมาแย่งน้องแน่นอน คือหมอเนี่ยประเทศเราอะค่ะมันจะถูกทุกประเทศอะจะมีกรอบที่เรียกว่าใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมคอยล็อก ปริมาณจำกัดจำนวนหมอในแต่ละประเทศ เช่นใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมเช่นอย่างเมืองไทยเนี่ยใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมปีหนึ่งจะออกได้ประมาณสัก สองพันห้าร้อย ใบ ถ้าน้องเป็นคนต่างชาติอยากประกอบอาชีพหมอในประเทศเงี้ยน้องต้องสอบใบประกอบโรคให้ได้ซึ่งใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยมันก็จะสำหรับคนประเทศกันก็ล็อกกันมา อย่างปีล่าสุดเนี้ยออกมา สองพันห้าร้อย มีหมอที่จบจากเมืองนอกได้แค่ประมาณร้อยกว่าใบนอกนั้นคือคนที่จบในเมืองไทยหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขของประชากรหมอค่ะต่อคนไข้อ่ะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะไม่เฟ้อมากเมื่อเทียบกับวิศวะ เพราะวิศวะผลิตปีหนึ่งห้าหกพันเจ็ดพันแปดพันเงี้ยถูกไหม มีเกรดตั้งแต่จุฬายันจะถึงราชภัฏเงี้ย มันก็มาตีตลาดถูกปะมันก็ทำให้งานวิศวะหายากขึ้นนะคะแต่หมอมันก็มีค่อนข้างมีกรอบว่าปีหนึ่งสองพันห้าร้อยไม่เกินจากเนี้ยผลิตออกมาเงี้ยนะคะน้องก็พอจะมีกรอบแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้ยากขึ้นไหมก็ต้องบอกความจริงพวกเธอว่ายากขึ้นนะยากขึ้นหมายความว่ายังไงตอนเนี้ยหมอในกรุงเทพเนี่ยอัตราค่อนข้างแน่นแล้ว คือประเทศเราเนี่ยน้อง มีหมอไม่พอ มีหมอไม่พอกับประชากรนะ แต่หมอชอบมากระจุกตัวในกรุงเทพ ทำให้อัตราส่วนประชากรในกรุงเทพต่อหมอเกินความจำเป็น แต่ต่างจังหวัดเช่นอีสานเงี้ย หมอกับคนไข้ไม่พอ เก็ตไหม แต่ภาพรวมทั้งหมดอะประเทศเราขาดแคลนหมออยู่ แต่หมอในกรุงเทพอะเกินพอหมอต่างจังหวัดคือขาดแคลนมากนะคะมีคนถามว่าหมอกรุงเทพเกินพอคืออะไรก็หมายความว่า ถ้าน้องไม่จบเฉพาะทางต่อยอดอย่างปัจจุบันเนี้ย รุ่นพี่นะปัจจุบันปีปัจจุบันนี้เลยนะ หมอที่อยู่ในกรุงเทพส่วนใหญ่เป็นเฉพาะทางต่อยอดเกือบทั้งหมด ก็คือเรียนมาแล้วทั้งหมด สิบห้าปี เรียนหมอหกปี ใช้ทุนสามปีเฉพาะทางสามปีเป็นสิบสองใช่ไหมแล้วก็เฉพาะทางต่อยอดอีกสามปีเกือบทั้งหมดละ ก็เป็นสิบห้าปีเกือบหมดละ นะคะแต่ถ้าน้องถ้าน้องอยากจะหาอาชีพหมออ่ะมีรายได้ต้องอยู่ต่างจังหวัดพูดง่ายคือเหมือนไฟบังคับอ่ะ อย่างน้องพี่จบกระดูกเงี้ยในกรุงเทพตำแหน่งงานเต็มหมดละนางก็ต้องไปทำงานที่ชลบุรีบ้านบึง เพื่อนพี่จบ เด็กหัวใจเด็กก็ต้องไปทำงานนครปฐมเงี้ยคือในกรุงเทพมันไม่มีอัตราแล้วอ่ะนึกออกปะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็เป็นอาจารย์หมอซึ่งยังไม่ตาย อืม อย่างหมอผิวหนังเนี่ยก็หนักมากต้องรู้ว่าคลินิกผิวหนังเสริมความงามพวกพี่อ่ะ มีปริมาณมากกว่าเซเว่นอีเลฟเว่นอีก ทั้งประเทศเซเว่นมีหมื่นกว่าแห่งคลินิกผิวหนังพี่มีสองหมื่นแห่ง น้องว่าเหนื่อยไหมอ่ะ ก็เหนื่อยอยู่นะคือพวกพี่ก็เหนื่อยอยู่ว่าเฮ้ยอาชีพพี่ก็ในกรุงเทพคือแน่นอ่ะ แปดพันแห่งในกรุงเทพเงี้ยคลินิกผิวหนังแปดพันแห่งกรุงเทพเยอะกว่าเซเว่นอ่ะ เออคลินิกผิวหนังแม่งมีเยอะกว่าเซเว่นอ่ะก็ก็เหนื่อยอยู่เพราะฉะนั้นอาชีพหมอเองอะค่ะถ้าน้องทำใจออกต่างจังหวัดได้น้องจะสบายแต่ถ้าทำใจไม่ได้อยากอยู่กรุงเทพก็ต้องเรียนเฉพาะทางลึกๆเข้าไป แต่ก็ดีกว่าวิศวะดีกว่าอย่างอื่นเยอะนะคะอ่ะ โอเค งั้นเห็นภาพแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกวิชานี้เลือกมาทางนี้ ก็ ถามตัวเองดูว่าเรารับได้ไหม มีน้ำไหมอ่ะ ถ้าว่ามี ไม่ไรพี่เราไปเอาน้ำเปล่าให้พี่หน่อยนะก็ประมาณนี้ลองเลือกดูว่าชอบไหมนะคะ ทีนี้อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ของพี่อ่ะ part พี่หลักๆคือ part ที่เป็นชีวะนะอ่ะมาดู part ชีวะกันนะคะ ชีวะเนี่ยส่วนใหญ่พี่คิดว่าน้องส่วนใหญ่จะสอบส่วนที่เป็นวิชาสามัญ จะเป็นส่วนใหญ่ละ ถูกไหมคะมีใครต้องใช้เข้า แกด แพทอีกไหมไม่ค่อยมีแล้วเนาะเพราะสอบหมอไม่ใช่ แกด แพทแล้วถูกไหมไม่ใช่วิชาสามัญเป็นหลักนะคะอ่ะเข้าใจกันหลักข้อสอบของชีวะก่อน คนออกข้อสอบชีวะออกข้อสอบชีวะยังไง เออเคยเข้าใจวิธีการออกข้อสอบชีวะไหม ข้อสอบชีวะเนี่ยวิธีการออกเขานะคะเขาจะเอาหนังสือเรียนกระทรวงขึ้นมา แน่นอนหนังสือเรียนกระทรวงแต่ละปีมันจะมีความหนาบางไม่เท่ากันถูกไหมคะ เขาจะเอาหน้าทั้งหมดมารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อ เข้าใจไหมเช่น สองพันสี่ร้อย หน้า ข้อทั้งหมดแปดสิบข้อ โอเคไหมนะคะปัจจุบันตัวเลขอยู่ประมาณนี้คือหนังสือเรียนกระทรวงทั้งหมดอะปัจจุบันได้ประมาณ สองพัน กว่าหน้า แล้วหารแปดสิบข้อมันจะตกสามสิบหน้าหนึ่งข้อ เพราะฉะนั้นบทไหนที่เนื้อหาเยอะมันเป็นไง มันก็ได้โควต้าข้อเยอะ บทไหนที่เนื้อหาน้อยก็จะได้โควต้าข้อน้อย บอกงี้ก่อนนะ แล้วก็ถ้าบทไหนมีไม่ถึงสามสิบหน้าเขาจะปัดเศษขึ้นให้ เก็ตปะเช่นสมมติบางบทมีเจ็ดหน้าอย่างเงี้ยก็ใช้โควต้าหนึ่งข้อ เก็ตปะโควต้าหนึ่งข้อแล้วก็ ปัดเศษให้นะฮะสุดท้ายมันจะรวมได้แปดสิบข้อทุกปี นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าออกอย่างเงี้ยก็หมายความว่าทุกบท มีออก ถูกไหมทุกบทมีออกแน่นอนคือพูดง่ายคือถ้าน้องจะสอบชีวะได้คะแนนเต็มน้องต้องอ่านทุกบททุกหน้าถูกป่ะเพราะมันสามสิบหน้าหนึ่งข้อสามสิบหน้าหนึ่งข้อถูกไหมคะทีนี้อีกเรื่องนึงที่เป็นปัญหาก็คือว่า บางบทเนี่ยเนื้อหามันน้อยมาก จนมันเหลือแค่ปีละหนึ่งข้ออย่างเงี้ยแก๊งเนี้ยคือเหลือแค่ปีละหนึ่งข้อ แถวเนี้ยทุกอย่างเนี่ยเฉลี่ยมาแล้วปีละหนึ่งข้อ นะคะขณะที่บางบทเนี่ยจะได้ปีหนึ่งเยอะมากเป็นสิบข้อ หรือบางบทได้ปีละสี่ข้อห้าข้อแถวนี้ โอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นเวลาน้องอ่านเนี่ยนะคะพอน้องเห็นภาพอย่างนี้ปุ๊บอะ เราจะรู้เลยว่าบทไหนอะคุ้มในการอ่านกับคุ้มไม่คุ้ม เพราะบางบทมันเล็กมากเนี่ยมันได้แค่ข้อเดียวถูกไหมนั่งอ่านแทบตายได้ข้อเดียวกับบางบทเนี่ยใหญ่ก็จริงนะแต่มันก็อ่านพอๆกันอะมันไม่เสียเวลาอ่านมากมายหรอกเพราะ concept มันไม่กี่เรื่อง มันได้ตั้งสิบกว่าข้ออย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเวลาน้องอ่านหนังสือสำหรับชีวะเนี่ยพี่แนะนำว่าไกด์สำคัญอันหนึ่งคือน้องต้องรู้ว่าอะไรออกมากอะไรออกน้อย จากนั้นนะคะน้องต้องเริ่มอ่าน จากตัวที่ออกมากอะไปก่อน ไม่ต้องกลัวจะลืมนะอ่านตัวออกมากไปก่อน ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยมันจะอ่านเสร็จประมาณได้ประมาณรอบครึ่ง เข้าใจว่ารอบครึ่งไหมคืออ่านจบรอบหนึ่งละแล้วก็จะไปขึ้นอีกรอบรอบที่สองแล้วก็สอบ ถูกไหม นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบทไหนที่ออกเยอะน้องใช้อ่านกี่รอบ สองรอบคือวันนี้กับช่วงใกล้สอบถูกปะ แต่บทที่อะไรคะออกน้อยมันจะอยู่ตรงกลาง แล้วก็อ่านไม่ทัน เข้าใจปะนะคะหลายคนอ่ะเวลาอ่านหนังสืออ่ะชอบใช้วิธีการอ่านมสี่มห้ามหกคือเรียงเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มสามเล่มสี่เล่มห้าเล่มหกแล้วอ่านอย่างเงี้ยปัญหาคือมันจะอ่านเล่มหนึ่งได้สองรอบเล่มอื่นจะอ่านไม่ทัน แล้วน้องรู้ว่าชีวะหนังสือกระทรวงเล่มหกอ่ะออกเยอะสุดคือพันธุศาสตร์ กับนิเวศพันธุศาสตร์นิเวศเล่มห้าเล่มหกออกเยอะสุดเล่มหนึ่งเป็นเล่มที่ออกน้อยสุดแต่น้องกลับอ่านเล่มที่ออกน้อยสุดกี่รอบสองรอบและเสือกอ่านเล่มที่ออกมากสุดหนึ่งรอบเมื่อนานมาแล้วด้วย เข้าใจปะให้เวลาอ่านอย่าไปอ่านอย่างนั้นเวลาอ่านให้อ่านออกไหนออกมากอ่านเลยทำเลยแล้วก็ไล่ไล่ไปจนครบแล้วก็เริ่มรอบใหม่ก็อ่านมากอีกแล้วก็ไล่ไป อย่างเงี้ยจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด นะคะชีวะต้องอ่านอย่างนี้ ฟิสิกส์เคมีจะต่างนิดหน่อย ฟิสิกส์เคมีเนี่ยเคมีจะเหมือนชีวะคืออ่านวนเหมือนกันออกมากอ่านก่อนแล้วก็ไล่ไล่ไปถึงออกน้อยอ่านทีหลังเลขก็เหมือนกันออกมากอ่านก่อนทำโจทย์ก่อนโอเคไหมออกน้อยทำทีหลัง ฟิสิกส์เนี่ย อาจถึงข้อดีฟิสิกส์อย่างหนึ่งที่บอกเลยข้อเสียของฟิสิกส์ต่างวิชาหลักตรงนี้ว่าฟิสิกส์ตัดได้ บทออกน้อยนะบางครั้งอ่านไม่ทันตัดทิ้งได้เลย อย่างนิวเคลียร์เงี้ยออกน้อยมากปีหนึ่งสองข้อเงี้ยบางครั้งออกง่ายมานะจบไม่ต้องอ่านเลย แต่กลศาสตร์สมดุลกลไม่อ่านไม่ได้ไหมออกมาทีหกข้อเจ็ดข้อเงี้ยไม่อ่านไม่ได้เข้าใจปะ งั้นฟิสิกส์ก็จะมีโพยเลยว่านะ เพราะฉะนั้นหลักการตามนี้นะ